สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับนี่แหละ สวัสดีครับสายครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ อันนั้นชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออย่าง
ชื่อเมย์จ้า
พี่น้องครับ มาปั๊บอันเพิ่นรู้จักสาวน้อยอยู่ครับแต่บ่จักอีหลาอุ๋งอิ๋งผมว่าสิเปลี่ยนใจครับสิไปแล้วว่าจะไปซื้อร้านอื่นนั่นนี่แต่แค่แนวผู้นี้อันชื่อชื่อเมย์เหรอ
ค่ะ
อันไอ้ไอ้บอกมาไม่รู้จักแต่โชคดีเมย์เมย์บอกว่าบ่จักอุ๋งอิ๋งติก็เลยเออให้อภัยเพราะว่าเขารู้จักอุ๋งอิ๋งอีหลาอุ๋งอิ๋ง นี่ครับมาซื้อโทรศัพท์ เซอร์ไพรส์อ่า ลูกสาวครับต้นหลิว จากพ่อฮักเกาหลีครับพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ เพิ่นให้เนาะพอเงินเพิ่นเสียบัดนี้ บ่คิดบ่ฝันครับพ่อฮักเกาหลีเพิ่นเห็นในคลิปในหยังก็เลย ให้บ่าวตุ้ยมาจัดการให้ครับ นี่ครับ
แอบถ่ายด้วย
พี่น้องครับบ่ได้แอบถ่ายตั้งใจถ่ายเลยแหละ พี่น้องค่ะถ้าคนขายบ่น่าฮักนี่บ่มาซื้อเด้นี่ โดยเฉพาะว่าบ่บ่ว่าฮู้จักอีหลาอุ๋งอิ๋งเลยนะก็เลยเออให้อภัยเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะจ๊ะไอ ไอดีให้แล้วนะ นี่ครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องนี่ชื่อร้านอะไร โชว์วัฒนามาพี่น้องได้ร้านโทรศัพท์โชว์วัฒนาอำเภอหนองสองห้องพี่น้องตรงข้ามกับวังงานเท่านี้ครับตรงข้ามกับโรงพยาบาลนี่แหละ อันผู้ใดอยากมาเบิ่งหมอลำกะเบิ่งหมอลำสมัยครับผู้ใดอยากมาเบิ่งลิเกเนาะอันนี้ลิเกเนาะกลับมาครับพี่น้องเอา ขอบคุณนะครับที่ให้ใช้บริการ เขาให้ไปแล้วนะไอดี เขาโสดนะแฟนเขาไปเป็นทหารอยู่ หัว คนอย่างคนนครสวรรค์มาอยู่นี่ปวดโพ หัวเราะหัวเราะนี่ครับพี่น้อง เอา นี่ครับ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ โอ้นี่ครับ มีลิเก ลิเกมาได้ใส่แล้วนี่ โอ้ สวัสดีครับนี่ลานอันเวทีลิเกบอกครับ วันนี้แสดงว่าปะทะกับสาวน้อยเลยเหรอ <laughs> โอ้อันนี้มาจากไหนครับลิเกเนี่ย โอ้โคราชเนาะไม่ใช่นครราชสีมานะมาจากโคราช <laughs> เอาทำกันกี่คนเนี่ย นี่ทำกันห้าคนนี่เหรอ ป้าเวทีมาเริ่มหกคน
ปรับขนาดลง
อ๋ออ่ะถ้าว่างๆก็เดินไปทางเวทีสาวน้อยนะไปเดินเล่นไปดู <laughs> ครับเอาเอารู้จักรู้จักอุ๋งอิงไหม อ้าวจริงเหรอ เอาดูอยู่เหรอ วันนี้คนโคราชก็มาที่นี่นะ มาเป็นมามาเป็นแม่ครัวที่วง <laughs> ดีเกคณะอะไรอ่ะ
วรก็สายสอง
บอโอ้นี่ครับตามนี้เลยนะ นี่ครับพี่น้องวันนี้มา วันนี้ลิเกจากโคราชไปเจอกับสาวน้อยเรา วันนี้คนต่างพื้นที่กับเป็น เอฟ ซี สาวน้อยอ้าวพี่น้องสุดยอดคนเอาขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ นี่ครับพี่น้องคนขายโทรศัพท์กูจักอีหลาอุ๋งอิง ลิเกกูจักเอ้าธรรมดาหมดนี่ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเสียจังไหนพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้สงสัยนอนอยู่เดี๋ยวผมสิมีแนวอัน เฮ็ดเสื้อผ้าเพิ่นเอาถ้าเบิ่งเขาสิเป็นจังไดเล่นมุกเก่าบ่เหรอ หรือว่าเล่นทำท่าไปให้บ่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง ดีใจพี่น้องมีแต่คนฮักคนแพงลูกเต้าเนาะมึงนะมีแต่คนคนฮักคนแพงทีมงานในสาวน้อยเฮาพี่น้องสุดยอด ขอบคุณพี่เอ่อพี่ชายด้วยครับเด้อพ่อฮักเกาหลีนะครับพี่ซันเนาะสุดยอด พี่ซันเป็นคนที่สุดยอดจริงๆพี่น้อง คิดดีทำดีพี่น้องฮักวงฮักองค์กรเนี่ยเล่า สนับสนุนพี่น้อง หูจักความตั้งใจทำมาหากินเล่าเล่าสนับสนุนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สุดยอดเลย มื้อนี้น่าจะสอดแจ้งครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็สอดแจ้งครับ ส่วนรถเวทีเฮาก็มาฮอดแล้วครับรถสาวน้อยเฮาก็มาแล้ว ตีโค้งอะไรบ่ ซอยนาเนี่ย ไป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  ไปไปไป มันง่ายกับรถบัสอยู่ครับนี่ครับ ง่ายกับรถบัสหลายครับ ปล่อยเลยอีกหลายอยู่ครับ มันแปดเศร้าขั้นหมดแล้วครับ แอดไปไหนแอด จ้า นี่ครับพี่น้อง เอาทะโลไปยังทะโล ไม่งานเตี่ย ทะโลมายัง
จึงได้อยู่นั่นน่ะเนี่ย
ไม่งานเตี่ย
ไม่ส่งมาแล้วนี่
โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวคุยกันนะกับเพื่อน นี่ครับพี่น้อง โอ้ยดีใจท่านลูกสาวครับ ส่วนทีมเวทีเขาก็เริ่มมาอะไรครับทยอยทยอยมาแล้ว พี่น้องครับป้องไปกับทักมาผมอยู่ไปเบิ่งลูกสาวเจ้าแน่คอมเมนต์เข้ามา ลูกสาวเจ้าแน่อัน จังซั่นจังซี่ว่าสันว่าอัน อันเงินเสียเงินเสีย แดนเซอร์แดนไม่บ้าเนี่ย สวัสดีครับ แดนไม่เตี๋ย มาวันนี้วันแรกเลย เหมือนมืออาชีพเลยเนี่ยเคยเคยอยู่วงไหนบ้างไหมเนี่ย
แฟนทีม
ฮะ
แฟนทีม
บ่ แดนทีมเหรอ แล้วปกติมีใครแบบพอพอจะทราบไหมว่าแดนทีมเต้นที่ของใครบ้างอ่ะเคยเต้นให้ใครบ้างอ่ะ
หลายวงมากตัวนี้
โอ้มาคนเดียวเลย เป็นคนจังหวัดไหน
ขอนแก่น
อำเภอไหน
ขอนแก่น
โอ้ยพี่น้องจำ บัดนี้แสดงว่า มีหมูอยู่นี่มันบ่มีหมูอยู่นี่น้ำบ่ใครอ่ะ ชื่อ
หลายคนมันจำไม่ได้
ไม่เอาคนที่เอาคนที่สนิทคนที่รู้อ่ะ
ยังไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มี
แต่
แต่จะสมัครกับพี่คนหนึ่งไปนะครับที่ทำ
พอตูม
อ่าเป็นหัวเขาเป็นหัวหน้าแดนเซอร์อยู่นี่
คู่ไก่บ่
ไม่ใช่อีกคนหนึ่งครับ
คู่เอ
ไม่ใช่อีกคนหนึ่ง
คู่เอคู่ปอ
พี่โปน่าจะ
ครูปอเหรอ อ๋อครูปอครูปอเดี๋ยวแกมาแกมาแล้วมั้งกันทางหาแกแล้วใช่ไหม แกมาที่นี่ แกมาแล้วใช่ไหมแกมาวันนี้เลย โอ้นี่ครับพี่น้องอ่ะแดนไหมพี่น้องถ้าเบิ้ง มันนี่มีแต่ไม่ไหมอันนี้ไม่คั่วกับมาใหม่ แดนไหมอีกเอ้า รู้อยู่นะสาวน้อยเป็นยังไงรู้อยู่เนาะดูอยู่เนาะอะไรเอาสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้นี่ครับชื่อน้องอะไร
น้องตะวัน
น้องตะวันเนาะโอเคตะวันแปลว่าตะเวนนี้ไหมนี่ดวงอาทิตย์นี่เนาะ <laughs> เอาสู้ๆพวกเราสู้ๆนี่ครับพี่น้อง ครับส่วนทีมงานเฮา โอ้เชฟ เชฟลุยเลยที ว่าธรรมดาตัวเนี่ย ธนดล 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 เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่มันมีคนเสื้อไผ่นั่งบ่
เออ
ต้นเหลียวมันบ่
เออ
อะไรเนี่ย
มีเหรอ
ธรรมดาไหม
ว้าว
ดีใจแทนลูกเต่าเดาดาก
เนียน โอ้ยขนลุกเลยนี่นะ
นี่
คิดดีทำดีเนาะ
แมนอันนี้ท่านนี่ก็บ่ฮู้หรอกเขาเจ้าทัก แบบแค่นั้นแหละเดี๋ยวจังว่ากัน
โอเคเดี๋ยวค่อยบอกไปเด้อ
คอยสิ
ไปถ่ายน้ำ
<laughs> เออบ่ยากหรอกบ่ห่วงดอกเดี๋ยวสิดามันสิเล่นเดี๋ยวเขาจะคิดกันว่าเอ๊ะจังไหน
แมนแมนแมนเดี๋ยวนางก็ยังไม่รู้ตัวแต่เรา
ไม่รู้ไม่รู้
โอเคครับ
เนาะจังว่ากัน ฟ้าไปซื้อเลยไหม ดีใจแทนลูกนะ
ดีใจดีใจ
ไอ้ฮักไอ้ไอ้ไส้จากเกาหลีเนาะ
ดีใจด้วยแต่ว่า
เพิ่งเอฟซีมาบอตุยมาบังลูกตาเบิ้งผมเบิ้งเบิ้งแหละแต่เพียงแต่ว่ามันจะหมดยังบ่มีจังหวะ นี่ครับ
นั่งทักมาคุยน้ำ ให้น้ำแล้วเมื่อคืนนี่โอ้
จังหวะเห็นแล้วแหละจังหวะกันเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อยู่ทั้งรถแหละเอารถจอดใส่สุดแบบนี้
แล้วจะ
เอาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้สำหรับอันนี้ เอฟ ซี ป่ะเนี่ยเขาจะมาอย่างนี้ เขาจะมาถ่ายรีวิวพอขั้วสิโอ้เราคือเราของบ่ อ๋อเราคือได้ล่ะ
เออ
ญาติผัวก็ว่าญาติผัวโลด
บอก ผู้ใดเอกผู้ใดยันผัวเอก
ยกมือขึ้น
โสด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 ตอนนี้โสด
เดี๋ยวเดี๋ยวตุ้ยโสดอยู่สองบ่โสดหนึ่งเดี๋ยวนี้
ฮะ
ถ้าเดี๋ยวถ้าโสดแล้วต้องมาน้ำกัน
เอาบังมากระได
เออเออเอาเอาเอามากระไรพะนะ
เดี๋ยวถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งอย่าไล่เราเว้าบ่มีพลาด ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งคำเราเว้าบ่มีพลาด เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนี้คลิปหน้าจะพบไหมครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ ดีใจน้ำลูกเต้าเด้าดากนะพี่น้องเอาแฟนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ